ครับผมมาเบิงบรรยากาศตลาดบ้านชาดนะครับอำเภอเมืองพลนะครับ อำเภอเมืองพล กล้วยก็หลายนะครับกล้วยหลาย คนก็ซื้อขายกันดีครับ บรรยากาศ ตลาดบ้านชาด อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับ มื้อนี้ได้ควาย แบบใดมาเนาะครับ
นี่แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะครับ แม่สาวนี่ฟันน้ำนมบ่
แม่นครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับอ่ะ
สูงประมาณ127นี่แหละครับ
127 28นะครับ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไปที่27,000ครับ
27,000ได้ครับควายตัวนี้ส่งฟรี
แม่นครับ
100 กิโลป่ะ
แม่นครับส่งฟรี100 กิโลครับ
ส่งฟรี100 กิโลนะครับเปิดไว้27,000 บาทหน้าเขาเปิดสวยครับตาแต้มแก้มจ้ำเดี๋ยวเบิ่งทางไถเข้ากันหน่อย โอ้20,000เท่าไหร่ก็27,000 บาท ก็เป็นแต่เอาไปเลี้ยงนะครับ27,000 บาท อยู่ไสครับ
อยู่สารคาม
สารคามนะครับฝากเบอร์โทรนะครับไอ้
099
099
440
440
ครับ3951ครับ
3951นะครับ จากห้อยเจมส์สารคามนะครับ
ห้อยเจ็บครับ
กล้วยตัวนี้เปิดแม่สาวเปิดไว้ที่27,000 บาทส่งฟรี100 กิโล เป็นดาวไปเลี้ยงครับ20,000 กว่าบาทต่อรองกันได้ครับ
ครับ
ได้อย่างมากเนาะครับมื้อนี้
ได้แม่สาวครับ
แม่สาวเนาะครับ แม่สาวฟัด น้ำนมเนาะ
ครับ
ครับผม แม่สาวฟัดน้ำนมสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
135ไอ้
สูง135เนาะครับ ลูกตัวไหนเนาะครับนี่สายใด
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดครับ
ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับ เป็นลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับ เบื้องหน้าเขาเนี่ย ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าเขาเปิดนะครับกล้วยตัวนี้ สูงร้อยเท่าไรก็
135ครับ
สูง135นะครับ อันตลักษณ์ได้ครับลูกสาวบิ๊กเบิร์ด ท้ายก็ดีนะครับท้ายสวย ท้ายดีด้วยครับนี่ท้าย สูง135นะครับโอ้ต้นโตดีครับ เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
49,000
กล้วยตัวนี้49,000โอ้ พอเลี้ยงนะครับ49,000กล้วยตัวนี้แข้งขาดีประกันตำหนิ ประกันตำหนินะครับเป็นกล้วยสาวฟันน้ำนม กล้วยสาวฟันน้ำนม สูง135ต้นโตดีครับราคากับพอฟังครับต่อรองกันได้ส่งฟรี100 กิโลป่ะครับ ฝากเบอร์โทรหน่อยครับไป
096
096
198
198
0107
0107จากห้
ตั้มครับ
อยตั้มอยู่ไสเนาะครับ
นาโพบุรีรัมย์ครับ
หน้าโพบุรีรัมย์นะครับ นี่สนจิตสนใจก็โทรหาเพิ่นได้เลยครับ ควายตัวนี้สาว ควายสาวฟันน้ำนมนะครับ
9 เดือน
19 เดือน สูง135 เป็นตาเลี้ยงครับ40,000 กว่าบาทผมว่าบ่แพงนะครับ สนจิตสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้นะครับ ราคาคุยกันได้ส่งฟรี100 กิโลครับขอบคุณนะครับไอ้ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับห้อยก้อย
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้มาอีกตัวครับ
มื้อนี้ได้มา3-4แม่อยู่
โอ้ขายไปเบิดแล้วเนาะเหลือ2ตัวเนาะ นี่แม่สาวเนาะครับ
สาวน้อยน่ะ
แม่สาวตัวนี้ จักเดือนนะครับ
ควาย7 เดือนน่ะ
ควาย7 เดือนสูงประมาณ
ความสูงนี่คือบ่ได้วัดเนาะ
120เนาะ120บวกนะครับ
121 22เป็น
ครับ สีต้นโตสีดีอยู่ครับ เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้35,000น่ะ
เปิดไว้35,000ลูกตัวไหนเนาะ
ยกมงคลน่ะ
ลูกยงมงคลมีใบมีหลอดบ่มีใบมีหลอดนะครับ ควายตัวนี้ลูกยงมงคลนะครับ มีใบมีหลอดเปิดไว้ที่
35,000
35,000สูง120บวกนะครับควายตัวนี้ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ ขนสองทางหนา มีนะครับ เขาดี 35,000 บาทส่งฟรี100 กิโล
ได้อะได้
อีกตัวหนึ่งนะครับ
ตัวหนึ่งลูกสาวเก่าเจริญเนี่ย
เดี๋ยวครับตัวนี้ลูกเก่าเจริญนะครับ
แม่นจ้ะ
เบื้องหน้าเขาครับเปิด สูงเท่าไหร่เนาะครับตัวนี้
แม่นี่สูง122
ประมาณ122 23นะครับ
7 เดือน
จักเดือนครับ
7 เดือน
7 เดือนนะครับ
มีใบมีหลอดเดือนไอ้
ลูกเก่าเจริญมีใบมีหลอด เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
แม่นี่เปิดไว้60,000เนี่ย
แม่นี่เปิดไว้60,000นะครับสูงประมาณ122 23นะครับเปิดไว้ที่60,000 บาท ฝากเบอร์โทรนะครับห้อยก้อย
088
088
070
070
2209
2209ครับจากห้อยก้อย101นะครับ
ได้แม่ลูกคมหนึ่ง
สนจิตสนใจก็โทรกิ่งกลางมาได้นะครับ ราคาพอฟังครับห้อยก้อยต่อรองกันได้ครับส่งฟรี100 กิโลนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม
โอ้มื้อนี้ได้หยังมาเนาะ
กล้วยงามครับ
ควายสาวนะครับ
กล้วยสาวครับ
ป้าดแข้งขาแม่ขาคือใหญ่แท้เนาะควายตัวนี้
เบิดเท่านั้นเบิดเท่านั้น ครับผม
ขาใหญ่ดีครับ
ครับ
โอ้หน้า
ตาแต้มแก้มจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำ
อัตลักษณ์ครบเบิดเลย
อันตราย ควายตัวนี้แม่สาวนะครับ
ครับผม
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
133ครับ
133เนาะ
ครับผม
โอ้แข้งขาไหม แข้งขาดีครับ
ครับ
แข้งขาใหญ่ลูกตัวไหนเนาะ
อันนี้บ่ครับ
แม่น
ลูกเก้าครับ
ลูกเก้าเจริญเนาะครับโอ้แข้งขาเพิ่นไหมมัก เล็บก็งามนะครับแข้งขาดี
สายเลือดเก้าเจริญ
สายเลือดเก้าเจริญนะครับ สูงประมาณ133นะครับ สูง133เนาะเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
65คะแนนครับ
65,000โอ้บ่แพงครับแต่ว่าแข้งขานี่ยอมรับเลยครับว่าแข้งขาใหญ่อีหลีครับ กล้วยตัวนี้แข้งขาดีนะครับ กล้วยตัวนี้นี่ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับแต่ว่ากระดูกโครงสร้างแข้งขานี่ใหญ่นะครับ เปิดไว้65,000ผู้ใดเอาไปเลี้ยงนี่จะอีกจักปีหนึ่งนี่ ว่ามันเป็นแสนนะครับ ราคานี่ เปิดไว้ที่65,000ส่งฟรี100 กิโล
ส่งฟรี100 กิโล
จากห้อย
ห้อยเบียร์ครับ
เบียร์สารคาม
ช้าหมดอดนะจ๊ะบริษัทสารคามครับอยู่ขอนแก่น
อ๋อขอนแก่นนะครับ
ครับห้อยต่อสารคาม
ฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
086
086
330
330
9457
9457นะครับ
ครับผม
จากห้อยเบียร์นะครับ
ครับ ครับผม
จากขอนแก่นครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นตะเลี่ยงนะครับกล้วยตัวนี้ กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับกล้วยตัวนี้
65ครับ
สูง133 ครับ
133 ครับ
ครับผม
ห้อยปี
ครับผมมาเบิ่งกล้วยแม่ลูกนะครับ แม่นี่สูงเท่าใดก็ห้อยก้อย
สูง135เลยอยู่
สูง135นะครับ
แม่
แม่นี่ท้องไป
แม่ทับได้2 เดือนเนี่ย
แม่ทับได้2 เดือนแล้ว แต่บ่ทันตรวจเนาะครับ
ยังค่ะยัง
ยังเลยครับ กล้วยแม่ลูกนะครับแม่ลูกโตผู้นะครับเป็นลูกสอง ลูกผู้ไปเบิ่งลูกกันนะครับ นี่ครับลูกโตผู้ ลูกนี่เป็นลูกตัวไหนครับ ลูกมันโตลูกเบิ่มนะครับนี่ กล้วยผู้ลูกเบิ่ม เปิดราคาไปที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้63ไอ้
63,000นะครับบ่หลายนะครับ กล้วยแม่สูง135กล้วยผสมไว้แล้ว2 เดือนแต่ยังบ่ทันตรวจนะครับ ขนก็ดีท้ายก็ดีนะครับ หางลาม นี่นะครับมาเบิ่ง หางกะลามแม่ลูกผู้ครับ เปิดไว้เท่าไหร่ก็ห้อยก้อย 63,000นะครับเปิดไว้ที่ 63,000 บาท สนจิตสนใจก็โทรติดต่อเบอร์เพิ่นได้นะครับ ฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์088
088 070 2209นะครับจากห้อยก้อยนะครับ
ค่ะก็ขอประชาสัมพันธ์สำหรับพี่น้องที่มาขาย
สนจิตสนใจก็โทรทักมาถามเพิ่นได้นะครับ
ควายนะ บางท่านก็ยังจะไม่ทราบนะคะว่า
แม่ลูกผู้
ถ้าท่าน
ครับผมมาเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านชาดนะครับอำเภอเมืองพลนะครับ อำเภอเมืองพล กล้วยก็หลายนะครับกล้วยหลาย คนก็ซื้อขายกันดีครับ บรรยากาศ ตลาดบ้านชาด อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ได้มาจากตัวครับพ่อ
เมื่อนี้ได้มาสี่ตัว
ขายเบิดแล้วเหลือสอง
เหลือสองตัว
ตัว ควายตัวนี้ควายแม่สาวเนาะพ่อเนาะ
ช่วยแม่สาวครับ
สูงประมาณเท่าไหร่เนาะพ่อ
บ่ได้วัดมาเลย
สูงประมาณ125เนาะ
ครับ
คิดว่า125แล้วเป็นลูกตัวใดเนาะพ่อ
<coughs> ลูกเบิ้มครับ
ลูกเบิ่มพันล้านเนาะครับ
ครับ
อันตลักษณ์ได้นะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ สวยครับสีเหลืองอุ้ยหุยครับควายตัวนี้ หางไหมโอ้หางเป็นพุ่มเป็นพวงดีครับ เบิ่งไถ่เบิ่งหางนะครับ
ครับตัวนี้ 55ครับตัวนี้45
อีพ่อ ตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับพ่อ
นะ
เปิดไว้ที่เท่าไหร่
55ครับ
เปิดไว้55,000นะครับ ตัวนี้ลูกเบิ่มเปิดไว้55,000เบิ่งอีกตัวนะครับ ตัวนี้ลูกตัวใดเนาะพ่อ
ตัวนี้ ลูก
ลูกบักเก้าเนาะพ่อ
ลั่นเรา ครับ
ลูกเก้าเจริญเนาะครับกล้วยตัวนี้ลูกเก้าเจริญอายุประมาณ45
ก็เจริญ
เดือนเนาะพ่อเนาะ
15 เดือน
สูงประมาณ125คือกันครับกล้วยตัวนี้ สีดอกเหล้าสี สวยครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับพ่อตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้ 50,000
ตัวนี้ก็เปิดไว้50,000นะครับ ต่อรองกันได้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
พ่ออีพ่อมีเบอร์โทรป่ะครับพ่อ
เบอร์โทรมันจำไม่ได้
โอ้ เบอร์โทรอีพ่อจำบ่ได้บ่เป็นหยังครับอีพ่ออยู่ไสเนาะครับ
อยู่เมืองพ้นอยู่บ้านโคกลำตำบลหนองแวงสวงพระหมู่ที่3
อีพ่ออยู่มันพ้น ครับผม ตกส่งมันหมาได้อีพ่อเด้อัขายเบิดเร็วๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คร บ